ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4268 การแยกจากกัน ร่างของมู่ชิวเฟิงถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนอย่างสมบูรณ์ ในขณะนี้ดวงตาของมู่ชิวเฟิงเปิดกว้างและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าเฉินปิงสามารถยกเลิกรูปแบบการก่อตัวนับหมื่นทั้งหมดบนรูปปั้นได้อย่างไร ผู้ชายคนนี้จะเป็นทายาทของบรรพบุรุษปีศาจอาเรจริงๆเหรอ เห็นได้ชัดว่ามู่ชิวเฟิงไม่เชื่อเฉินปิงอายุเท่าไหร่แล้วที่บรรพบุรุษของอาเรปีศาจสืบทอดมาเป็นการส่วนตัว ยิ่งไปกว่านั้นบรรพบุรุษปีศาจอาเรยังอยู่ในสวรรค์ แม้แต่ผู้นำนิกายแรกของนิกายเทียนซานฟาก็เป็นเพียงลูกศิษย์ของบรรพบุรุษของอาเรปีศาจและเขาได้รับการสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน เพียงเพื่ออวดความสุดยอดของรูปปั้น มู่ชิวเฟิงกล่าวว่ารูปแบบการก่อตัวนับหมื่นบนรูปปั้นล้วนได้รับการสืบทอดโดยบรรพบุรุษของรูปแบบปีศาจ ผู้นำนิกายคนแรกของนิกายธรรมเทียนซานฉันเกรงว่าเขาไม่เคยเห็นหน้าของรูปแบบปีศาจด้วยซ้ำและเขายังคงส่งต่อเป็นการส่วนตัว คุณทำแบบนั้นได้ยังไง มู่ชิวเฟิงถามเฉินปิงด้วยสีหน้าไม่เชื่อ ฉันได้กล่าวไปแล้วว่านี่คือรูปแบบการจัดขบวนที่ฉันได้รับสืบทอดมาจากอาเรปีศาจเป็นการส่วนตัวคุณเทียบเท่ากับการใช้มีดแมเชเทต่อหน้ากวนกงฉันไม่เพียงแต่มีรูปแบบอาเรที่ฉันได้รับมาจากอาเรปีศาจเป็นการส่วนตัวปีศาจฉันก็มีรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ด้วย หลังจากที่เฉินปิงพูดจบเขาก็วาดนิ้วลงในความว่างเปล่าและรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏขึ้น รูปแบบศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่งมองเห็นได้เคลื่อนตัวไปทางมู่ชิวเฟิงอย่างช้าๆก่อตัวคล้ายตาข่ายไหมกลางอากาศ เมื่อมู่ชิวเฟิงเห็นสิ่งนี้เขาก็ตกใจและกระโดดขึ้นไปเพื่อหลบหนีแต่เขาพบว่ารูปแบบศักดิ์สิทธิ์กำลังติดตามเขาไปทุกที่ไม่ว่าเขาจะวิ่งอย่างไรรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ก็ไล่ตามเขาไป ในไม่ช้ามู่ชิวเฟิงก็ถูกห่อหุ้มไว้และร่างกายของเธอดูเหมือนจะตกไปอยู่ในเปลวเพลิงของแมกมาความรู้สึกแสบร้อนไม่ได้เลวร้ายไปกว่าไฟสุดท้าย มู่ชิวเฟิงคำรามและร่างกายของเขาก็สั่นอย่างรุนแรง ได้โปรดได้โปรดไว้ชีวิตฉันด้วยฉันจะเป็นวัวหรือม้าให้คุณ มู่ชิวเฟิงติดตามเฉินปิงอย่างสิ้นหวังเพื่อขอความเมตตา แต่เฉินปิงกลับเฉยเมยเขาเคยถูกหลอกมาแล้วครั้งหนึ่งเฉินปิงล้มลงที่เดิมสองครั้งได้ยังไง ไม่ว่ามู่ชิวเฟิงจะตะโกนมากแค่ไหนเฉินปิงก็ยังคงไม่แยแส ในท้ายที่สุดมู่ชิวเฟิงก็ถูกเผาทั้งเป็นด้วยรูปแบบอันศักดิ์สิทธิ์และร่างกายของเขาก็กลายเป็นมัมมี่ ด้วยคลื่นฝ่ามือของเฉินปิงรูปแบบก็ถูกยกขึ้นและร่างของมู่ชิวเฟิงก็ตกลงไปในทะเลและถูกสัตว์ประหลาดในทะเลกลืนหายไปทันที ผู้นำนิกายทำลายสวรรค์เสียชีวิตเช่นนี้ จะไม่มีนิกายทำลายสวรรค์ในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์อีกต่อไป หลังจากฆ่ามู่ชิวเฟิงแล้วเฉินปิงก็ค่อยๆถอยกลับไปที่เกาะเมื่อมองไปที่เภสัชกรที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากแล้วเฉินปิงก็พูดว่าประธานเฉินเราควรพักบนเกาะนี้สัก 2-3 วันเพื่อรออาการบาดเจ็บของทุกคนมั่นคงออกเดินทางกันเถอะบนเรือวิญญาณ ตกลงทุกอย่างจะเป็นไปตามสหายลัทธิเต๋าเฉิน เฉินเหวินเหลียงพยักหน้า ทุกคนพักบนเกาะเป็นเวลา3 วันจากนั้นจึงนั่งเรือวิญญาณแล่นไปตามลมและคลื่นกลับไปยังภูมิภาคตะวันตก ถนนสงบและสงบและพายุในทะเลพายุก็หายไป ในช่วงไม่กี่วันบนเกาะรวมไปถึงเวลาที่จะกลับไปยังภูมิภาคตะวันตกเฉินปิงใช้หินเสริมทองคำเพื่อปรับปรุงแหล่งกำเนิดโลหะของเขาอย่างมาก เมื่อกลับไปยังทวีปภูมิภาคตะวันตกทุกคนรู้สึกโล่งใจหลังจากก้าวเท้าลงบนแผ่นดิน หลังจากชีวิตและความตายนี้คาดว่าเภสัชกรหลายคนจะไม่กล้าลงทะเลลึกอีกในชีวิตนี้ สหายนักพรตเต๋าเฉินขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในครั้งนี้เราจะกลับไปที่ดินแดนกลางหากคุณต้องการอะไรจากฉันเพียงแค่ถาม เฉินเหวินเหลียงพูดกับเฉินปิงอย่างซาบซึ้งใจมาก หากไม่มีเฉินปิงเภสัชกรคนใดก็ไม่สามารถกลับมาได้ ใช่ถ้าสหายลัทธิเต๋าเฉินสามารถใช้เราได้เพียงแค่ถามและเราควรทำให้ดีที่สุด เภสัชกรทุกคนเคารพเฉินปิง ทุกคนเราทั้งคู่เป็นเภสัชกรดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งฉันต้องการความช่วยเหลือจากประธานเฉินจริงๆ เฉินปิงกล่าว บทที่ 4269 เริ่มดีขึ้นอย่างลับๆสหายลัทธิเต๋าเฉินหากคุณมีอะไรทำแค่พูดมา เฉินเหวินเหลียงถาม ฉันหวังว่าหลังจากกลับมาที่ดินแดนกลางแล้วประธานเฉินจะสามารถดูแลนิกายม่อหยกได้ตอนนี้รุ่ยหอยานและเนี่ยเฮงได้เข้าร่วมสมาคมเภสัชกรแห่งดินแดนภาคกลางแล้ว เฉินปิงหวังว่าในโลกการแพทย์เฉินเหวินเหลียงสามารถดูแลนิกายหม้อต้มหยกได้ เป็นไปไม่ได้ที่เฉินปิงจะอยู่กับ หลิวรูหอยานตลอดทั้งวันและเป็นไปได้น้อยสำหรับเขาที่จะอยู่ในนิกายหม้อหยกเป็นเวลานานดังนั้นจึงยังจำเป็นต้องมีคนในสาขาการแพทย์คอยดูแลของนิกายหม้อต้มหยก เฉินเหวินเหลียงเหลือบมองหลิวรูหอยานแล้วรับรองกับเฉินปิงว่าอย่ากังวลเพื่อนนักลัทธิเต๋าเฉินสมาคมเภสัชกรแห่งนอร์เทิร์นเทริทอรีตอนนี้มีแต่ในนามเท่านั้นฉันจะรวมตัวกับประธานาธิบดีหลายๆคนอย่างแน่นอนและแนะนำให้มิสหลิวเป็นประธานของสมาคมเภสัชกรภาคเหนือ ในเวลานั้นฉันเฉินเหวินเหลียงจะเป็นผู้รับประกันหากใครไม่มั่นใจคุณสามารถขอให้เภสัชกรในดินแดนทางเหนือมาหาฉันได้เฉินเหวินเหลียง เฉินเหวินเหลียงยังมีชื่อเสียงมากในชุมชนเภสัชกรไม่เช่นนั้นเขาจะไม่สามารถเป็นประธานสมาคมเภสัชกรจงหอยู่ได้ ฉันรับประกันได้เหมือนกัน ในเวลานี้เปาหลงซิงก็ยืนขึ้นด้วย ในฐานะหนึ่งในสี่ตระกูลหลักในเมืองหยงเล่อตระกูลเปายังมีตำแหน่งที่สำคัญมากในด้านการแพทย์อีกด้วย เปาหลงซิงกำลังประจบประแจงเฉินปิงในขณะนั้นระหว่างทางเขาเห็นว่าเฉินปิงแข็งแกร่งแค่ไหน ขอบคุณมากเฉินปิงขอบคุณเขาแล้วมองไปที่หลิวรูหอยาน รูหอยานคุณติดตามประธานเฉินและ คนอื่นๆกลับไปที่ดินแดนภาคกลางก่อนจากนั้นคุณกลับไปที่สำนักหม้อหยกเมื่อฉันจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้วฉันจะไปที่สำนักหม้อหยกเพื่อตามมาหาคุณ เฉินปิงขอให้หลิวรูหอยานกลับไปที่สำนักหม้อหยกเขาปล่อยให้หลิวรูหอยานติดตามไม่ได้ ด้วยความแข็งแกร่งของหลิวรูหอยานการติดตามเขาคงอันตรายเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากเวลาการต่อสู้ที่เขาเห็นด้วยกับมู่ชิงกำลังจะมาถึงในไม่ช้าแม้ว่าเขาจะไม่มีความกลัวเลยต่อพระภิกษุระดับหนึ่งในอาณาจักรมหายานแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเฉินปิงจะสามารถแข่งขันกับตระกูลมู่ได้ในตอนนี้ เฉินปิงต้องปรับปรุงระดับความแข็งแกร่งของเขาต่อไปมีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่สามารถปกป้องผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเขาได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพันธมิตรผนึกปีศาจจ้องมองเขาอย่างกระตือรือร้นเฉินปิงยิ่งกลัวที่จะปล่อยให้หลิวรูหอยานติดตามเขา เฉินปิงฉันรู้ว่าคุณมีเรื่องต้องทำมากมายตอนนี้ฉันช่วยคุณไม่ได้มากนักและจะกลายเป็นภาระแต่อย่ากังวลฉันจะทำงานหนักและปรับปรุงตัวเองอย่างแน่นอนเพื่อที่ฉันจะได้เป็นภรรยาที่ดีของคุณ อัญญประกาศคู่ หลิวรูหอยานคว้ามือของเฉินปิงและเห็นได้ชัดว่าเธอลังเลที่จะปล่อยไปมาก ท้ายที่สุดหลังจากการพรากจากกันนี้ฉันไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไรจึงจะได้เจอเฉินปิงอีกครั้ง เนี่ยหิงอคุณต้องดูแลผู้หญิงคนโตตลอดทางเข้าใจไหม เฉินปิงเตือนเนี่ยหิงอ ไม่ต้องห่วงคุณเฉินแม้ว่าฉันจะเสียชีวิตฉันก็จะไม่ปล่อยให้ผู้หญิงคนโตได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เนี่ยหิงอสัญญาแล้ว เราสองคนสามารถปกป้องคุณหลิวได้ตลอดทางเราหวังว่าจะเข้าร่วมนิกายหม้อต้มหยก ในเวลานี้พี่ชายและน้องสาวเนี่ยเล่ยอและเนี่ยหงก้าวไปข้างหน้าและกล่าวว่า พวกเขาวางแผนที่จะเข้าร่วมนิกายม่อหยกและติดตามหลิวรูหอยาน ในความเป็นจริงสิ่งที่พวกเขาสนใจไม่ใช่นิกายม่อหยกแต่เป็นเฉินปิงเนื่องจากนิกายม่อหยกได้รับการคุ้มครองโดยเฉินปิงอนาคตจึงไร้ขีดจำกัดอย่างแน่นอน เฉินปิงเหลือบมองไปที่หลิวรูหอยานท้ายที่สุดแล้วมันไม่ง่ายเลยสำหรับเขาที่จะตัดสินใจในเรื่องแบบนี้หลิวรูหอยานเป็นผู้นำของนิกายม่อต้มหยก ก่อนที่หลิวรูหอยานจะพูดได้เนี่ยหิงอก็พูดว่าคุณหนูฉันคิดว่าปล่อยให้พี่ชายสองคนตามไปจะดีกว่าท้ายที่สุดแล้วมันไม่ง่ายสำหรับพวกเขาและพวกเขาก็ไม่ได้มีนิสัยแย่ๆด้วย หลังจากที่เนี่ยหิงอพูดจบเขาก็เหลือบมองเนี่ยหงอย่างลับๆทันใดนั้นเนี่ยหงก็ก้มหัวลงและกัดริมฝีปากของเขา เฉินปิงสามารถบอกได้ทันทีว่าเนี่ยหิงออาจมีความสัมพันธ์กับเนี่ยหงแต่เขาไม่รู้ว่าคนทั้งสองแอบมีความสัมพันธ์กันเมื่อใด ไม่น่าแปลกใจที่เนี่ยหิงอช่วยให้พี่ชายและน้องสาวทั้งสองพูดออกมาแต่เฉินปิงก็เห็นว่าพี่น้องทั้งสองมีอัธยาศัยดีจริงๆบทที่ 4270 ชิริก ตอนนี้เนี่ยหิงอพูดแล้วให้ทั้งสองคนตามไป เฉินปิงกล่าวหลิวรูหอยานพยักหน้าและพูดว่าเอาละให้พวกเขาตามไป เฉินปิงเฝ้าดูเฉินเหวินเหลียงและคนอื่นๆออกไปในอาเรเทเลพอร์ตเป็นการส่วนตัวแม้ว่าหลิวรูหอยานจะไม่เต็มใจที่จะจากไปแต่เธอก็ยังจากไป เภสัชกรคนอื่นๆก็กลับบ้านของตนเช่นกันและเฉินปิงก็ติดตามย่าเจิ้นและจงชิงกลับไปบ้านของเจิ้น ไปเฉียนฮั่วเฟิงและจีหยุนกำลังรอเฉินปิง อย่างใจจดใจจ่อ พวกเขาไม่รู้ว่าเฉินปิงจะตกอยู่ในอันตรายหรือไม่เจิ้งหยวนต่าวและคนอื่นๆวิ่งกลับไปครึ่งทางในขณะที่เฉินปิงและคนอื่นๆวิ่งตามสู้เทียนซั่ว ไม่มีข่าวติดต่อกันมาหลายวันแล้วและแม้แต่เสียงหยกสลิปก็ไม่สามารถติดต่อได้แน่นอนว่ามีบางคนกังวล แต่เมื่อเห็นเฉินผิงอันกลับมาอย่างปลอดภัยหลายคนก็มีความสุขทันที ในห้องโถงใหญ่ของตระกูลเจินเจิ้งหยวนต่าวกำลังคุยกับย่าเจิ้นและจงชิง นอกจากนี้เขายังได้เรียนรู้จากพวกเขาสองคนถึงความเสี่ยงที่ทุกคนจะต้องเผชิญเมื่อไปทะเลลึกในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามผลประโยชน์มักมาพร้อมกับความเสี่ยงคราวนี้คุณยายเจินและจงชิงยังได้รับทรัพยากรต่างๆจากสำนักจ้านเถียนฟา โดยเฉพาะน้ำอมฤตอสูรถุงเก็บของของจงใกล้จะเต็มแล้ว ดูเหมือนนะว่าเฉินปิงคนนี้จะไม่ง่ายเลยจริงๆไม่เพียงแต่เขามีทักษะทางการแพทย์ที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นเขายังรู้รูปแบบศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยและเขายังมีสุดยอดไฟและพลังเวทมนต์ทุกประเภทอีกด้วย หลังจากฟังสิ่งที่คุณยายเจิ้นและจงชิงพูดแล้วเจิ้งหยวนต่าวก็พูดด้วยความตกใจ ไม่เพียงเท่านั้นอาวุธทุกชนิดในร่างกายของเขายังเป็นสมบัติ เฉินปิงคนนี้มีความลับที่ไม่รู้จักอย่างแน่นอน ระหว่างทางจงชิงคอยสังเกตเฉินปิงและเขารู้ว่าเฉินปิงไม่ง่ายอย่างที่ใครๆเห็นอย่างแน่นอน ตอนนี้สู้เทียนซั่วเสียชีวิตแล้ว ประธานสมาคมเภสัชกรภาคตะวันตกก็ว่างลง เราต้องเลือกคนที่จะรับช่วงต่อเป็นการส่วนตัว เราต้องไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก เจิ้งหยวนเต่าตกใจมากเมื่อคิดถึงการสมรู้ร่วมคิดของสู้เทียนซั่วเภสัชกรของพวกเขาทุกคนแทบจะกลับมาไม่ได้แล้ว คุณจำเป็นต้องหาคนที่น่าเชื่อถือจริงๆและจะต้องไม่ใช่คนจากสีตระกูลหลัก ไม่เช่นนั้นจะเกิดปัญหาได้ง่าย จงชิงพยักหน้าและกล่าวว่า จงเหยาซุนฉันคิดว่าคุณเหมาะสมที่สุดสำหรับตำแหน่งนี้ ใครในชุมชนเภสัชกรของภูมิภาคตะวันตกทั้งหมดกล้าไม่เชื่อฟังคุณ แม้แต่สีตระกูลหลักในเมืองหยงเล่อก็ไม่กล้าไม่เชื่อฟัง เจิ้งหยวนเต่าต้องการให้จงชิงเป็นประธานของสมาคมเภสัชกรภาคตะวันตกท้ายที่สุดจงชิงก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในของเขาเอง ไม่ฉันเคยเป็นคนไม่มีระเบียบวินัย และฉันไม่ต้องการเป็นประธานาธิบดี จงชิงโบกมือของเธออย่างรวดเร็ว ต้องเป็นคุณฉันจะจัดประชุมเพื่อเสนอข้อเสนอภายใน2 วัน เจิ้งหยวนเต่าต้องให้จงชิงเป็นประธาน ขณะที่ทั้งสองปฏิเสธย่าเจิ้งก็พูดอย่างไม่อดทน เอาละตกลงเราจะพูดถึงเรื่องของประธานาธิบดีในภายหลัง พี่ชายตอนที่ฉันกลับมาตอนนี้ฉันได้ยินมาว่ามีคนจากราชวงศ์เซี่ยวมาที่บ้านของเรา พวกเขาทำอะไร เมื่อย่าเจิ้นและคนอื่นๆกลับมาพวกเขาได้ยินจากเจิ้นฮวนว่าผู้คนจากราชวงศ์เซี่ยวพักอยู่ที่ตระกูลเจิ้นมาหลายวันแล้ว โอ้จักรพรรดิเซี่ยวส่งคนมาเชิญเฉินปิง เจิ้งหยวนเต่ากล่าว เป็นเพราะเขารักษาเจ้าชายเซียวหรือเปล่า คุณยายเจินถาม ไม่สัตว์วิญญาณหลายตัวที่เลี้ยงโดยราชวงศ์เซี่ยวจู่ๆก็ป่วยหนักดังนั้นฉันจึงอยากขอให้เภสัชกรวินิจฉัยและรักษาพวกมัน เฉินปิงถูกเรียกให้ไปแต่เฉินปิงไม่อยู่ที่นี่ดังนั้นเขาจึงอยู่ได้ในบ้านของเราเพียงชั่วคราวเท่านั้น ตอนนี้คุณกลับมาแล้วฉันจะส่งคนไปรับเฉินปิงเร็วๆนี้ เจิ้งหยวนเต่ากล่าว สัตว์วิญญาณป่วยหนักมันจะเหมือนกันถ้าฉันขอให้คุณไป ดูเหมือนนะว่าตอนนี้จักรพรรดิเซียวจะเชื่อใจเฉินปิงเท่านั้น แต่ทักษะทางการแพทย์ของเฉินปิงเทียบไม่ได้กับของฉันจริงๆ จงชิงกล่าว แน่นอนเราต้องยอมรับช่องว่างนี้ เจินหยวนเต่าพยักหน้า ฉันจะเชิญเฉินปิงเป็นการส่วนตัวเพื่อดูว่าเขาจะพาเราไปที่ราชวงศ์เซียวด้วยกันได้ไหม เพื่อที่เราจะได้มีความรู้มากขึ้น และเพิ่มทักษะทางการแพทย์ของเขา ตกลง